สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ มาจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟคุยกันไปนำเด้อ เบิ่งค่ะ ตั้งกล้องก่อน เบิ่งบรรยากาศค่ะ ทางแถวยุโรปเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมืองรอตเตอร์ดัมเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกรินตอนนี้ ฝนตกรินก็มาจิบกาแฟอุ่นๆ กับเอื้อย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ คุยกันไปนำแม่นบ่ค่ะ คุยกันไปนำม่วนๆ มีเรื่องตะเหลือก็เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ต้องนั่งเฉลียงเนาะค่ะเนาะ จั่งนั้นเพิ่นตัวเบี้ยวเด้อค่ะ อากาศก็เป็นสลึมสลัวอยู่ค่ะ ข้างนอกก็ เพราะว่าฝนลง ฝนลง แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นอากาศเย็นอยู่ค่ะ ก็เย็นก็ แต่ว่ามันบ่ลื่น ว่างั้นเถอะปะ มันบ่ลื่น มันถนนหนทางก็ไปมาสะดวก มันบ่เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ มันละลายแล้ว เพราะอุณหภูมิมันขึ้นสูงหน่อยหนึ่ง ก็เลยเป็นอากาศ เอื้อยสิชอบว่าอากาศโรแมนติกเนาะค่ะเนาะ อากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นภูมิอากาศทางประเทศเพิ่นว่างั้นเถอะไป ทางแถบยุโรปว่างั้นเถอะ มันเป็นช่วงฤดูหน้าหนาว มันก็เป็นมืดๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าช่วงเหลือแดดออกก็เป็นอากาศสดชื่นค่ะ ก็เปลี่ยนไปเลยเด้อค่ะ ก็เห็นมืดๆ นี่ก็เป็นจ้าๆ ก็สดชื่น ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่นำเฮือนก็ถ้ามันมืดหลายก็เปิดไฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอื้อยปิดไฟแล้วเด้อค่ะ เอื้อยเปิดไฟมาครึ่งมื้อแล้วเอื้อยก็เลยปิด เพราะว่าเปิดมันก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็ คันน่ะเปิดหมดมื้อหมดเว็นก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็พันเสียดายพลังงานเนาะค่ะเนาะ เว้ากันตรงๆ เพราะเฮาบ่ได้อันตะเหลือสินี่นะ เพราะว่าปิดไฟก็ ถ้ามาถ่ายคลิปก็สลัวๆ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของบรรยากาศทางนี้เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยปิดไฟหมดแล้วค่ะ เอื้อยบ่ได้เปิดไฟครัว เอื้อยก็ปิดหมดแล้ว ไฟครัวที่จริงเอื้อยเปิดอันนี้หลอดนึง เอื้อยก็เลยปิด ก็เลยมาตั้งกล้อง เอ้า มันก็แจ้งอยู่ ก็เลยบ่ได้ไปเปิดพันค่ะ ก็เลยปิดไปก็พุ้นล่ะค่ะ จักบ่าย 4 โมง 5 โมงแลงพุ้นล่ะจั่งได้ไปเปิด แม่นบ่ ก็นั่งคุยกันนำค่ะเนาะ นั่งคุยกันไปนำ ก็จิบกาแฟกันไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็ตามสไตล์แม่นบ่คะ เข้ามาทักกันก็เบิ่งกันไปเนาะค่ะเนาะ บ่ทักก็บ่ว่ากันแม่นบ่คะ ก็ฟังเสียงอันฝนตกริน ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตกรินก็บ่ได้ตกหนักดอกค่ะ ตกก็ถ้าออกไปอันซื้อกับข้าวอันเตอก็เอาน้องชมพู่ไปได้เนาะค่ะเนาะ แต่เพราะว่าถนนเพิ่นบ่ลื่นแล้วก็ขี่ได้ ก็ใส่เสื้อกันฝนแด่เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเสื้อหนาวเฮาอัน มันกันอันความชื้นฝนได้ก็บ่ใช้ค่ะ กันฝนก็ใส่เสื้อหนาวไปเลย เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาว ก็สะดวกไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็แถวทางอันซุปเปอร์มาร์เก็ตทางเฮือนเอื้อยก็เห็นคนเยอะอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปจับจ่ายใช้สอยอัน จับจ่ายซื้อของว่างั้นเถอะไป ของที่ว่านำมาช่วงคริสต์มาสน่ะค่ะ ช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ ลางคนมันก็แต่งบ้านแต่งเตอเนาะค่ะเนาะ อัน นัดกันมากินข้าวก็ต้องซื้อของซื้อหั้นซื้อนี่เตรียมไว้ว่างั้นเถอะปะ ก็เพื่อความสะดวกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน ก็ถ้าเข้าไปนำซุปเปอร์มาร์เก็ตก็คนหลายอยู่ค่ะช่วงนี้ คนสิเยอะ เพราะเห็น เอื้อยสังเกตเบิ่งก่อน เพิ่นก็ไปซื้อกับข้าวว่างั้นเถอะปะ ซื้อของที่ว่าเป็นสเปเชียลเนาะค่ะเนาะ กระป๊อกกระแป๊ก ก็แต่งบ้านให้มันดูน่ารักว่างั้นเถอะ ให้มันดูเข้ากับอันบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาก็แต่งมาแล้วล่ะค่ะ เฮือนเอื้อยนี่ก็แต่ง แต่เอื้อยก็แต่งตามสไตล์เอื้อยอะค่ะ แต่งอันที่เอื้อยชอบเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้มายุ่งเนาะค่ะ การจัดบ้าน อันแต่งบ้านแต่งเตอนี่เพิ่นก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ ก็ดีไปอย่างค่ะ เพิ่นบ่ได้มายุ่งนำเอื้อย เพิ่นก็แล้วแต่เธอ เพิ่นว่า แล้วแต่โตละเทย เพิ่นว่า ว่าตั้งแต่อยู่กันมาก็เพิ่นก็บ่ได้มายุ่งดอกค่ะ มีแต่ว่าบางช่วงที่เฮาไปซื้อหั้นซื้อนี่ซั้นเนาะ ถ้าว่ามันถนนหนทางมันลื่น เพิ่นก็ขับรถพาไปค่ะ บางเทื่อเอื้อยก็ไปเองเนาะค่ะ บางเทื่อเพิ่นไปเอง เพิ่นจอดรถเพิ่นเพียงนะไป อันขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เนาะค่ะเนาะ จ่ายอันจอดหั้นหาที่จอด เพิ่นก็ แฟนเอื้อยเพิ่นก็บอกว่า เออ คันซั้นเฮาจั่งพาไป แล้วก็โตกับข้าวนำซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็สะดวกไปอีกแบบค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้มีแต่ละเยอะหรอกค่ะ เอื้อยก็ เพราะว่าเอื้อยอัน ของเอื้อยก็มีเต็มอันเยอะแล้วที่เอื้อยซื้อมา ก็ขาดนิดๆหน่อยๆ ก็เก้อวันคริสต์มาส เอื้อยก็จั่งน่ะไปซื้อค่ะ มันก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่ อันนี้แฮ่งใช้ให้ฟังเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ คลิปพามาคุยแล้วก็ จิบกาแฟไปนำเอื้อย Tutaphafan ก็คุยกันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็ เออ ก็เกอก็จั่งไปซื้อก็มีค่ะ มื้อสุดท้ายที่น่ะเป็นคริสต์มาส เพิ่นไปซื้อก็คนก็เต็มค่ะ ลางบางอย่างของมันก็ลดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันคริสต์มาสนะ พออันน่ะ อันมันน่ะหมดแล้วเนาะ เพิ่นก็ต้องลดลงแม่นบ่คะ ถ้าเอาถิ่มไว้มันก็บ่มีคนซื้อเนาะค่ะเนาะ บางคนมันก็ท่าช่วงหั้นค่ะ บางคนถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ซื้อมาไว้ก่อนก็มีค่ะ ก็แล้วแต่อันตามใจฉันเนาะค่ะเนาะ ก็ตามใจคนจับจ่ายใช้สอยว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็คุยเรื่องการซื้อของเนาะค่ะเนาะ การซื้อของช่วงที่ว่ามันเป็นเทศกาลว่างั้นเถอะปะ ก็มีการมาอันสังสรรค์กันด้วยค่ะ ก็เอื้อยก็มีแขกอยู่ค่ะ ช่วงคริสต์มาสเนี่ย ก็เต็มโต๊ะเลยล่ะค่ะ ก็สนุกสนาน ก็ปีละครั้งเนาะค่ะเนาะ ไปเฮือนเพิ่นแด่ เพิ่นมาเฮือนโตแด่เนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ที่ว่าเฮาน่ะนัดหมายกันว่างั้นเถอะปะ อ่ะ กาแฟก็น่ะหมดถ้วยแล้วค่ะ อ่ะ หมดถ้วยแล้วเนี่ย หมดถ้วยแล้วก็เอื้อยก็น่ะหยุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันคุยกันแล้วก็พามาจิบกาแฟแล้วก็คุยกันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ เอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเนาะค่ะเด้อ เพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่มาเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กัน บ่ทักก็บ่ว่ากันค่ะ บ่ทักเข้ามาเฮ็ดยูทูบก็มันก็ต้องได้เจอกันอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหมุนเวียนกันไปว่างั้นเถอะไป เพิ่นจิ้มมาโต โตจิ้มมาเพิ่นก็เบิ่งกันไปเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆ ถ้าว่าอันเลอมันม่วนถูกใจก็เบิ่งหลายเนาะค่ะเนาะ อันเลอว่าเบิ่งอัน โอ้ ช่วงเวลานี้ยัง โอ้ มันบ่แม่นอันที่เฮาชอบก็เลื่อนไปเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ว่ากัน เพราะว่ามันเป็นอันนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งกันไปม่วนๆ ก็คอมเมนต์กันไปอันงามๆ เนาะค่ะเด้อ อยู่กันยาวๆ นานๆ ไปเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทำแล้วมันสบายใจ แล้วเพิ่นให้โอกาสเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องดูแลรักษาสิทธิ์ของเฮาไว้อย่างดีว่างั้นเถอะปะ อ่ะ เอื้อยตุ๊กตาก็อันอวยพรให้ทุกบ้าน เว้าแล้วจนน้ำลายเหนียวเลยเด้อค่ะนี่ <laughs> นะหยุดก็บ่หยุดอีนายอันนี้เนาะ เออ เอาก็ต้องหยุดค่ะ ขอบคุณทุกบ้านเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ อันดูแลร่างกาย แล้วก็นำปีใหม่แล้วก็ให้มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ค่อยเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ